เช้านี้เราก็ได้พี่เบิ้มเรา พี่เบิ้มสุดโหด พันโหด โอ้ ไหนดูได้รูปหล่อ ดูหน้ามัน แม่ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ อ่างเก็บไว้ก่อน หาสมุนมาร่วมทัพด้วย ไปกันเลยครับ3 กรง ได้กรงหนึ่ง ครับเช้านี้เรามาดูหนูกัน แล้วเราก็ได้หนูหนึ่งตัว มันหมานครับบิ๊กบอสตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ ถ้าเพื่อนๆหรือทุกคนถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามผม ผมจะพาหาดักหนู ดักกุ้ง ส่องเขียด ส่องนกคุ้ม เที่ยวป่ากลางคืนกัน อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วผมจะพาเที่ยว ขอบคุณครับ โอ้ย บิ๊ก